มีบรรยากาศที่เขาได้ไปมีเซ็กกับผู้ชาย แล้วมาค้นพบตัวเองว่าเขาเป็นชายรักชายแล้วเลิกมีเซ็กกับผู้หญิงเลย
ครับ
เหมือนกับถูกหล่อหลอมมาว่าผู้ชายต้องแต่งงานกับผู้หญิงหรือเปล่าคะทำไมเขาไม่มีโอกาสได้ไปหรือมันไม่มีความอยากมาตั้งแต่ต้นนะคะ
เจอทุกกรณีครับคือบางคนเนี่ยเขาเป็นใจเขาเนี่ยเป็นเกย์มาตั้งแต่
เหรอคะ
ครับ
ตลอด แล้วแต่เขาจะจำเป็นว่าจะต้องแต่งงานกับผู้หญิง
อืม
ฮะด้วยสังคมที่คาดหวังเขานะครับ
สังคมครับ
ก็เลยยอมแต่งงานทั้งที่ในใจก็รู้ว่า เออฉันไม่ชอบอ่ะ
ค่ะ
แล้วเกย์บางคนเนี่ยก็ไม่สามารถมีเซ็กกับผู้หญิงได้เลย
อืม
คือ
อืม
พอแต่งงานกันแล้วก็ไม่ฉัน
เป็นเพื่อนหญิง
แต่ง
เป็นเพื่อนหญิง
เออเป็นเพื่อนหญิงเลยใช่ไหมคะ
ไม่ใจเขาเป็นผู้ชายเขาเป็น
เขาเป็นผู้ชาย
เกย์คือจะตัวเป็นผู้ชายใจเป็นผู้ชาย
อ๋อเป็นผู้ชาย
แต่ฉันชอบผู้ชายก็ปล่อยเมียนอนเฉยๆเนี่ยแล้ว
ก็คือก็เหมือนผู้หญิงเป็นเพื่อนเพื่อนเฉยๆใช่ไหมคะ
ผู้หญิงก็จะมาปรึกษา นอนกันแบบ roommate อะแต่ผู้หญิงหนักอกหนักใจแล้วว่าทำไมเขาไม่แตะเนื้อต้องตัวฉันเลยทำไมเขาไม่กอดฉันเลยแล้วรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า
อืม
อื
โอ้จะเป็น
มโอ
รู้สึกว่าฉันเป็น้ส่วนเกิน
ปัญหา
ครับ
ในบ้านหลังนี้ทำไมเขาฉันไม่สวยเลยฉันไม่ดียังไงทำไมไม่ถึงไม่มีเซ็กกับฉัน
ครับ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 
ฮะ ก็แต่บางคนก็สามารถมีเซ็กกับภรรยาได้
อืม
แต่อาจจะไม่ได้บ่อยนัก
อืมอืม
คืออาจจะมีเซ็กวันแล้วแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ภรรยาสะกิด หรืออาจจะเดือนละ1ครั้ง
อ๋อ
ตามหน้าที
ตามหน้าที่แล้วแต่ว่าเขาไปแอบมีเซ็กกับผู้ชายด้วยกันเอง
่
แล้วก็จะบอกว่าเซ็กกับภรรยานี้ทำไปตามหน้าที่แต่เซ็กกับอันนั้นคือทำไปด้วยความเต็มอกเต็มใจแล้วมันก็เต็ม
อ๋อ
แล้วมีความสุข
ปากเต็มคำมากกว่า มีเต็มโอ้มีความสุขมากกว่าเพราะใจเขาเนี่ยชอบผู้ชาย
มากกว่าด้วยใช่ไหมคะ แสดงว่าอันนี้ เขาเรียกอะไรนะคะเป็นทางนู้นเลยโดยตรงไม่ได้มีใจชอบทางผู้หญิง
ใช่แต่ก็มีเซ็กกับภรรยาตามหน้าที่หรือบางคนอาจจะพอมีลูก
ได้ ไม่ใช่ไม่ใช่ไบ Sexual ใช่ไหมคะ
ไม่ฮะตัวเขาเป็น
อ๋อ
homo แต่เขาแต่งงานกับผู้หญิง
อ๋อ จำเป็นต้องทำตามหน้าที่
หรือบางทีพอภรรยามีลูกก็หมดหน้าที่ฉันแล้ว
อ
อ๋อก็คือื
ฉัน
ม
ทำหน้าที่สืบพันธุ์แล้ว
แต่งงานแล้วมีลูกแล้วเรียบร้อย
สังคมรับรู้ว่าฉันมีภรรยามีลูกแล้วก็คงไม่มีใครมาสงสัยแล้วว่าฉันเป็นเกย์
ครับ
ค่ะ
อย่างนี้ก็น่าสงสารผู้หญิง
อื
มีผู้หญิงจำนวนมากแต่งงานกับสามีไปแล้ว10
ม
ปี 20 ปี เพื่อมาค้นพบว่าข้างหน้าสามีนั้นเป็นของเรา แต่ข้างหลังของเขาตกเป็นของชายอื่น เป็นเจ้าของได้เพียงแค่ครึ่งเดียวคือครึ่งหน้า
เออ
หัวเรากลายเป็นเมียคนอื่นเนี่ยอันนี้มีเยอะ
ได้ ได้หลังลืมหน้านะคะ
แล้วกลาย <laughs> เดี๋ยวนะได้หลังลืมหน้าออกโอเค
อาใจยัง
ต้องนึกก่อน ต้องนึกก่อน
คราวนี้เกย์
โอ้
โอเค
ก็มีอยู่2แบบก็คือ
ครับ
ค่ะ
เกย์ king กับเกย์ queen
ครับ
โอ้นี่งงเหมือนกันค่ะ
เก ย์ king ก็คือชอบแทงข้างหลังคนอื่น
ครับ
ส่วนเกย์ queen คือชอบหันหลังให้คนอื่นแทง
อื
เป็นฝ่ายรุกกับเป็นฝ่ายรับ
ม อ
อ๋
เป็นฝ่าย
ื
อ
ม
อาคันตุกะหรือเป็นแผนก
ครับ
reception แล้วแต่ หรือบางคนก็เป็นได้ทั้งสองอย่างคือรุกก็ได้รับก็ได้แล้วแต่บทบาท
ครับ ครับ
เดี๋ยวนี้ก็งงไปหมดแล้วมันเยอะไปหมดฮะ
ครับผม
นั่นสิ
เขาเรียกเกย์
ครับ
คะ
queen
แต่จริงๆครับ
ใช่แต่มีเคสหนึ่งคือเขาแต่งคือเขาเหมือนกับว่าเขาคบกันมานานแล้วเขารู้สึกว่าเป็นเพื่อน
อืม อืม
แล้วเขาก็แบบเออไม่เป็นไรก็เป็นเพื่อนอยากดูแลคืออยากดูแลผู้ชายคนเนี้ยอยากเห็นเขาอยู่ใกล้ๆอยากดูแลเขาไปจนแบบ
อืม แล้วเป็นที่ปรึกษาด้วย
ใช่
ครับ
เพราะว่าคนที่เป็นเกย์ก็ดูดีดีเนียบแล้วก็เอา
ค่ะ
ครับ
อกเอาใจแล้วก็รับฟัง
ครับ
อืม
ฮะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นความเป็นความอ่อนโยนที่หาไม่ได้จากผู้ชายแมน
คือ บางทีผู้ชายแมนๆก็ แบบบางทีอาจจะไม่เข้าอกเข้าใจผู้หญิง
ค่ะ
แล้วดูจากภายนอกบางทีดูไม่ได้นะครับผู้ชายบางคนเนี่ยท่าทางเหมือนเกย์เหมือนอะไร
ครับ
ผมเนี่ยเวลาสมัยก่อนผมจบแพทย์ใหม่ๆเนี่ยเวลาหยิบเสื้อแก้เนี่ยมันจะนิ้ว
ค่ะ นิ้วเด้งนิ้วเด้งห้ามใช้วิธีสังเกตใช่ไหมคะ
นิ้วก้อยออก
หรือว่าอาจจะแบบพูดเวลาพูดก็จะจีบปากจีบคอดูตัวเองในทีวีก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมหมอคนนี้มันเหมือนเกย์มากเลยอะลืมไปว่าดูตัวเอง
ครับ ครับ ครับ
<laughs> แต่มันไม่ใช่อ่ะ
ครับครับ
แต่พอคนรู้ว่าเอ้ยผมมีภรรยามีลูกเฮ้ย หมอมีลูกมีเมียเหรอนึกว่าหมอเป็นเกย์
ครับ
ผมก็บอกผมไม่ได้เป็นเกย์แล้วมีเพื่อนผมหลายๆคนรุ่นน้องผมหลายๆคนผมนึกว่าไอ้คนนี้เป็นเกย์
อืม อืม
ฮะเพราะว่าเขาไม่ได้แต่งงานแต่ในที่สุดเขาก็แต่งงานกับผู้หญิงมีลูกมีในที่สุดเขาก็ไม่ได้เป็นเกย์
ค่ะ ก็คือไม่มีเลย
ครับ
แต่ไอ้คนที่บางทีผมไม่ได้คิดว่าเขาเป็นเกย์
อ้าวละ
ดันจูงมือกับผู้ชายไปดูหนัง
นั่นละ
บางที
อืม
มันดูไม่ได้มันเป็นเรื่องของจิตใจเพราะบางทีคนที่
อืม
ครับ
เป็นเกย์เนี่ยเขาก็แอ๊บมาก
ครับ
เขาจะวางตัวแบบประเภทกลัวคนจับผิด
อืม
ครับครับ
แต่บางทีเราไม่ได้เป็นเกย์เราก็สบายๆเวลาพูดมันก็มือไม้ไปเรื่อย
ครับ
แล้วแต่ความชอบ
ครับ
แล้วแต่ความชอบ
อืมโหและมันเยอะมากจริงๆนะคะสมัยเนี้ย
โอ้โห
ครับ
ก็
ก็
แต่พูดง่ายๆคือไม่ใช่ความผิดปกติ
เอาเป็นว่าถึงเรื่องเป็น เอาไม่ใช่เอางี้
เป็นความหลากหลาย
หลายคนที่ฟังอยู่อาจจะอยู่ในภาวะนี้หมาย
ก็
ครับ
ถึงว่าภาวะ
มีบ้างอืม
ซึ่งเยอะนะครับเดี๋ยวนี้
หลับยังทำใจไม่ได้ใช่ไหมสังคม
ก็ สังคมเนี่ยตอนนี้เนี่ยณสังคมตอนนี้จริงๆผมว่าน่าจะ เขาเรียกว่า
คือสังคม
ก็ยอมรับประมาณนึง
ยอมรับมากขึ้น
ไทยเนี่ยนะต้องบอกว่าถ้าถึงแม้ว่าเราบอกว่ายอมรับไม่ได้แต่ถ้าเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ย
ครับ
ประเทศไทยเป็นประเทศที่ยอมรับเกย์กับกระเทยเยอะมากเพราะเราเป็นประเทศเดียวที่เกย์กับกระเทยออกทีวีเยอะมากตั้งแต่สมัยผมเด็กๆคุณเทิงสติเฟื่องอ่ะ
อืม อืม
ฮะคุณเทิง
ครับ
อืม
ครับครับ
ทำหน้างงไม่รู้จักพวกนี้
ค่ะ
รู้จัก
เทิงสติเฟื่องเป็นกระเทยอ่ะแต่เขาออกทีวี
เป็นเขาเป็น เหรอคะ
ครับ
ใช่ไหมแล้วก็เกย์หลายๆคนเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถมีตำแหน่งมีหน้าที่ดีๆใน
อืม ค่ะ
ครับครับ
สังคม
ค่ะ
ครับ
คนยอมรับความสามารถของท่านคนก็ยอมรับความเป็นเพศของอาจารย์เขา
ค่ะ อ
อ๋
นะครับ
ืม
อ
ก็อย่าแบ่งแยกกันเลยครับขอให้เราอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขเพราะจริงๆแล้วเราก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน
ครับผม
ใช
ครับผม
ครับ
่
ก็เอาเป็นว่าไม่ใช่ความ ไม่ได้เป็นโรค
ไม่ได้เป็นโรคไม่ได้เป็นความผิดปกติเป็นความหลากหลาย
ไม่ได้เป็นโรคไม่ได้ว่าผิดปกติเป็นความหลากหลายโอเค
แล้วถ้าเกิดว่าคนที่เขากำลังเป็นอยู่อะเขาเกิดความรู้สึกว่าแบบ
ครับ
รู้สึกผิด
รู้สึกผิดค่ะผิดกับพ่อแม่ผิดกับสังคมผิดกับแฟนหรืออะไรอย่างนี้อยู่เหรอคะเขาจะต้องทำยังไง
เขาก็อยู่เป็นโสด คืออย่าไป ในกลุ่มเกย์เนี่ยเขาจะรณรงค์กันก็คือว่าอย่าหลอกผู้หญิงอย่าปิ๊งผู้ชาย คืออย่าไปหลอกผู้หญิงว่าให้เขามาแต่งงานกับเราเป็นเมียเราเพราะเราไม่ได้ชอบผู้หญิงอย่าไปปิ๊งผู้ชายเพราะว่าผู้ชายเขาชอบผู้หญิงแล้วเราจะอกหักขอให้เกย์กับเกย์อยู่ด้วยกันเกย์
อืม
king กับเกย์ queen เนี่ยอยู่ด้วยกันแล้วจะไม่มีปัญหานะครับ
อ
อื
ื
มค่ะ
โอเค
มโอ้โห
โหนี่ก็ให้ความกระจ่างเกี่ยวกับเรื่องของเพศที่หลากหลายมาก
ครับ
ครับ
เอาเป็นว่าไม่เคยคิดเลยว่ามีถึง10นิ้วด้วย10เพศ10โอ้โหจำแนกแล้วแถม
ครับ ไม่เอามาแนบเอามาแนบกันไงแต่ก็ต้องแนบแบบอย่างนี้นะ
ค่ะแล้วแถมคุณหมอยังบอกในรายละเอียดของคิงกับควีนนี่ยังมียิบย่อยอีก
กระเทยแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันผู้ชายรักผู้ชายก็ ผู้หญิงชายรักผู้หญิงก็ยังไม่เหมือนกันนะบุคลิก
ใบที่ก็จะมีเบ้ด้วยใช่ไหมคะว่า
ไบเบ้
เด่นชอบเบ้ไปทางไหนมากกว่ากันมันก็จะมี่ของโปรดกับของไม่โปรดไงพี่
ใช ใช่ ถูกต้อง
ชอบมากชอบน้อย
ไม่ใช่ว่าชอบผู้ชายชอบผู้หญิงทั้งคู่แล้วจะ50
งง
50%นะบางทีอาจจะฝ่ายหนึ่ง80อีกอย่างหนึ่ง 20
อ่ะ อาจจะชอบผู้หญิงมากกว่าชอบผู้ชายสัก30อะไรอย่างนี้
ใช่ถูกต้อง
เป็นไปได้นะคะ
โอเค
ครับ
โอ้โหมันล้ำลึกล้ำลึกโอ้โห
ไว้ต้องคราวหน้ามาพูดกันใหม่แล้ว
สุดยอดเลยค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์
โอเค ขอบคุณ
ขอบคุณ
มากๆเลย
ครับ
มาก
นะคะที่สละเวลามาคุยกับเรา
ผมขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะ
ผมโดนเผยความลับไปเลยนะว่า ตอนผมกลับไปโดนฆ่าแน่นอน
<laughs> ป่านนี้เพื่อนนี่โดนข่าวนะคะที่ไปหลอกเขาเอาไว้นะคะ
ครับผม อันนี้คือสิ่งดีๆที่เรานำมาเสนอคุณผู้ชมในวันนี้นะครับผม
ใช่ค่ะก็คือเป็นสิ่งดีๆที่เกี่ยวเรื่องกับสุขภาพโดยตรงแล้วก็เราหวังว่าคุณผู้ชมเนี่ยสามารถปรับไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุขแค่นั้นก็เพียงพอแล้วค่ะ
ครับ ครับแล้วก็ Healthline 1772 นะครับสายสุขภาพสนับสนุนโดยโรงพยาบาลพญาไทยังรอ ทุกคำถามอยู่แล้วก็
คำถามทุกสายอยู่
นะครับติดต่อ ด้านล่างนี้เลยนะครับผม
ใช่แล้วนะคะที่ Facebook แล้วก็ที่อยู่นะคะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ค่ะเหมือนเดิมเลยค่ะแต่สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะเราทั้ง3คนคงต้องขอตัวลาไปก่อนกลับมาพบกันเป็นประจำนะคะรายการคุณหมอคู่บ้านทางดรทีวีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ ครับผม สวัสดีครับ